ดรสุริยะชงศรีเวชครับ ประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรี
การอบรมสมาชิกใหม่ในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกำหนดหนึ่งวันคือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ อาคารอเนกประสงค์ชั้นสาม วิทยาลัยเทคนิคราชบุรี มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนประมาณ สามร้อย คน ใช้งบประมาณในการอบรมทั้งสองครั้งจำนวน ห้าแสน บาท โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้สมาชิกใหม่มีความรู้ความเข้าใจในอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ สอง เพื่อให้สมาชิกใหม่ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบของสหกรณ์และสิทธิของสมาชิก และ สาม เพื่อให้สมาชิกใหม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในการวางแผนการเงิน
เรียนท่านสมาชิกใหม่ทุกท่าน จริงๆแล้วสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีจำกัด เป็นของทุกท่าน เพราะฉะนั้นทุกท่านมีสิทธิ์เป็นเจ้าของสหกรณ์แห่งนี้ นั้นท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการ จากสหกรณ์ นะถ้าท่านสงสัยเดี๋ยววันนี้คณะวิทยากรจะมาเรียนให้ท่านทราบ ว่าเมื่อท่านเป็นสมาชิกและท่านจะได้รับอะไรบ้างนะครับร้อยบาท ครับห้าร้อยบาท และเราจะให้ท่านเป็นค่าอาหาร อีกหนึ่งร้อยบาท ธรรมดาเราจัดอาหารให้ท่าน แต่บางคนรับไปแล้วก็ไม่ได้รับประทาน เอาไปวางทิ้งลืม แล้วเราจะให้ตังค์ท่านแทน ให้เป็นหกร้อย ตอนนี้ท่านรับไปหกร้อยแล้วท่านจะไปทานอะไรที่ไหนก็แล้วแต่นะครับครับผมขอให้ ท่านมีวินัยทางการเงินใช้จ่ายเท่าที่ประหยัดนะครับอดออมเท่าที่ทำได้ อย่างเช่นสมาชิกใหม่เนี่ยเวลาบรรจุใหม่ อัตราเงินเดือนท่านยังน้อยอยู่ แต่ขณะนี้รัฐบาลก็ปรับอัตราเงินเดือนให้ท่านแล้วคนบรรจุวุฒิปริญญาตรีอัตราเงินเดือนขั้นต้นไม่ต่ำกว่า หมื่นแปดพัน เราอยากให้ท่านรู้จักการออม เราพยายามขึ้นดอกเบี้ยให้ท่าน ดอกเบี้ยเงินฝาก ออมทรัพย์เราขึ้นให้เป็นร้อยละ หนึ่งจุดหก ประจำเราเพิ่มให้เป็น สองจุดหก ไม่แน่นะครับปีหน้าเขาอาจจะเพิ่มให้ท่านอีกถ้าท่านให้การสนับสนุนสหกรณ์เป็นอย่างดีนะครับเพราะขณะนี้ ธนาคารหรือสถาบันการเงินแต่ละแห่งเขาพยายามแข่งขัน กันเรื่องอัตราดอกเบี้ย โดยเฉพาะธนาคารแต่ก่อนมานั้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะไม่ถึงหนึ่งบาท ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดสองห้า แต่ขณะนี้หลายธนาคารกำลังออกโปรโมชั่นว่ายอดหุ้นท่านมีเท่าไหร่เงินฝากท่านมีเท่าไหร่เงินกู้ท่านเหลือเท่าไหร่ท่านดูได้ นะวิธีการเข้าแอป เดี๋ยวท่านลองศึกษาดูนะครับท่านทำได้นะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ลองสาธิตวิธีเข้าแอปตัวนี้นะเดี๋ยวผมว่างก่อน
คำว่าสหกรณ์นะครับเข้ามาดำเนินธุรกิจร่วมกัน แล้วยังไงครับต้องสมัครใจนะ สมาชิกมีความเสมอภาค เสมอภาคอะไรวงเล็บคำว่าสิทธิ์แล้วก็กำไรหมายความว่าไง สมาชิกมีความเสมอภาค สหกรณ์เป็นองค์กรนะครับที่สมาชิกทุกคนในฐานะที่เป็นเจ้าของจะต้องมีความเสมอภาคอะไรล่ะที่แสดงออกถึงความเสมอภาค การที่เราจะเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ ข้อบังคับจะกำหนดเอาไว้ว่าสมาชิกสหกรณ์ทันทีที่ท่านเขียนใบสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ แล้วใบสมัครนั้นได้ผ่านการอนุมัติรับรองจากที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการ หลังจากนั้น เมื่อที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการอนุมัติเห็นชอบให้ท่านเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้หลังจากนั้นท่านจะต้องมาชำระค่าหุ้น และค่าธรรมเนียมแรกเข้า เป็นไปตามข้อบังคับ เมื่อท่านชำระค่าหุ้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าและลงลายมือชื่อในทะเบียนสมาชิกสหกรณ์ ข้อบังคับสหกรณ์เขียนไว้ว่านั่นแหละท่านจะเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์
แล้วก็คณะกรรมการอีกสิบสี่ท่านนะคะก็มี ดำเนินการมีคณะกรรมการอำนวยการจำนวนห้าท่านนะคะแล้วก็คณะกรรมการเงินกู้อีกห้าท่านแล้วก็คณะกรรมการฝ่ายสื่อสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกห้าท่านนะคะ ผู้ตรวจสอบกิจการนะคะก็เมื่อกี้ท่านบุรีก็พูดไปแล้วหน้าที่ของผู้ตรวจสอบกิจการมีอะไรบ้างนะคะของเราพิเศษนิดนึงของเรานอกจากจะมีผู้ตรวจสอบกิจการที่ได้รับจากได้รับการเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ยังมีผู้ตรวจสอบภายในอีกที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการ
ท่านทำคะแนนไม่ถึง สิบสอง ข้อ ท่านจะถือว่ายังไม่ผ่าน เดี๋ยวคนที่ไม่ผ่าน สิบสอง ข้อ ขออนุญาตเวลาไม่เกิน ห้า นาที หลังจากที่เรารับเงินค่าเบี้ยเลี้ยงพาหนะอะไรเรียบร้อยแล้วรบกวนติดต่อเจ้าหน้าที่ทางด้านหลังในเรื่องของการลงทะเบียนเพิ่มเติมอีกประมาณ ห้า นาทีแล้วให้ทำข้อสอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ได้สองซอกสองซอก
ซ่อมซ่อมซ่อมนิดนึงซ่อมนิดนึงตอนนี้เราในเรื่องของการรับเงินแป๊บนึง
เออ อ่าโปรแกรมเมอร์สามสองหนึ่งสแกนครับ
เริ่มทำเลยค่ะ เสร็จเร็วกลับเร็ว
ครับเสร็จเร็วพอท่านเสร็จแล้วท่านทำแบบประเมินนะครับแบบประเมินความพึงพอใจนะครับทำแบบประเมินก่อนแล้วเดี๋ยวประกาศผลรับรางวัลรับเบี้ยกลับบ้านครับ
การกล่าวปิดประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอบรมในครั้งนี้
ครับผม ก็ต้อง
สหกรณ์เราจะมีผลกำไรมากขึ้นพอผลกำไรมีมากขึ้นเนี่ยก็จะคืนสู่สมาชิกมากขึ้นให้สมาชิก ของเราเนี่ยสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีจำกัดเนี่ยได้ฝากเงินและก็กู้เงินอย่างมีความสุขนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยแล้วก็ เดี๋ยวผมปิดแล้วค่อยรอลุ้นรางวัลนะครับก็ขอปิดการอบรมสมาชิกใหม่ครั้งที่สองนะครับของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีไว้บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรองผู้ที่ชัยครับ